สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาล่าท้าผีกันอีกแล้วนะคะสำหรับทีมงานในวันนี้นะคะ ก็จะมีพี่จุ๊บแจง พี่กิตแล้วก็น้องปางนะคะ น้องปางเนี่ยเป็นน้องสาวแท้ๆของพี่แป้งซีบิงเลยนะคะ เอาละค่ะก็ฝากติดตามน้องปางด้วยนะคะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาน้องปางเนี่ยมาล่าท้าผีกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยจะกลัวหรือเปล่านะคะ ไปค่ะไปลุยกันเลยครับผม
ไหนอะ
กรอชกราช
จอร์จทอมสัน
จอร์จ โหผู้ชายปะ
ผู้ชายก็เป็นจูออนได้นะพี่
ชายก็ชาย จริงเหรอ
ได้ด้วยเหรอ
ปะ
ได้แหละ
ได้เหรอมันอ่านมาอาจจะชื่อว่าจอร์จี้ก็ได้นะอ่านจอร์จ
เอ้ยหนูเอาไอ้นั่นมาแต่หนูไม่ได้เอา EMF มาหนูไปเอา EMF ก่อนดีกว่า
เฮ้ยพี่เอามาแล้วอีเมล
แต่หนูว่าเอา
โอเคพี่สายกล้องพี่สายกล้อง
หนูเอาวัดอุณหภูมิมา
ประมาณ
เฮ้ยพี่สองเลย
อะไร ที่ไหนครับ
ห้องครัว
ยัง
อุณหภูมิ2หรืออะไร2
เอ้ย EMF เท่าไหร่พี่2
EF 2 EF 2
13
ก็คิดว่าหน้าตรงนั้นน่าเป็นพวกอะไรขยับของหรือเปล่า งั้นเดี๋ยวพี่ขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ
10ค่ะพี่10ค่ะพี่
ห้องไหน
ตรงไหน
ห้องเนี้ยค่ะห้องนี้เลยห้องซักผ้า11
สอง
10 11 13 12 15
เนี่ยสองตรง
10
โอเคเก้าแล้วเก้าแล้วเก้าแล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นี้เลย แปลว่าทางเดินเหรอ
ตรงไหนตรงไหนทางเดินเหรอ
ห้องซักผ้าปะ
ห้องซักผ้าพี่ห้องซักผ้า
งั้นพี่
เออพี่ชวนเลยเนี่ย วางก็
เดี๋ยวพี่ปิดกล้องก่อน
ขอเทคก่อนแล้วกัน
10ค่ะพี่8ละ8ละ11ละ
ฮะ
โอ้โห
ตรงไหนปางตรงไหนปาง8
ห้องซักผ้าค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปเอากล้องอีกตัวนึงก่อน
ยากนะเนี่ยห้องมันแคบอะ
โอ้ยเสียงเดินใกล้เกิน
ใครเลยกะใครเลยกะ
ฟังเอง <laughs> เสียงเบาเหมือนผีปะ
ไม่เจอจูออนสักทีอยากเจอจังเลยมีไหมแถวนี้
แต่นี่ทางเดินยาวนะพี่
ผมแนะนำว่าลองเอาไฟม่วงไปส่องตรงนั้นด้วยครับ
กำลังจะไป โอ้กล้องนี่มองไม่เห็นใด
แล้วตรงมุมพี่อะ
คือห้องมันแคบอะห้องแคบมากอะ
กำลังจะเอาไม้กางเขนเข้าไปวางให้นะครับแต่ว่าปังอย่ารอทุกคนเอ้ยมันเล่นเปียโนใส่หนูอะตอนหนู
ๆเห็น
เฮ้ย
กำลังเดินเข้าไป
ถ้าเกิดเล่นเปียโนเป็นห้องข้างๆไม่ใช่เหรอ
ไม่มันอยู่ใกล้ๆกันก็ได้พี่
งั้นเดี๋ยวพี่เอากล้องอีกตัวนึงมาตั้งตรงเปียโนปางไปอยู่ไหน
ปะ
อยู่ข้างนอกแล้วพี่หนูว่ากำลังจะเอาไม้กางเขนไปวางซะหน่อยแต่เล่นเปียโนใส่หนูเลยเดินหนี
<laughs>
มันก็เลยตึงตึงดึงดึงดึงตึงดึงตึงตึงดึงตึงตึงดึงตึงดึง
ขอบคุณครับ
เอาไหนดีคะไปตรงนี้ไหม
เฮ้ยติดลบติดลบติดลบเลยพี่ห้องเนี้ยแหละ
ห้องไหน
ห้องเล็ก
ห้อง
เท่าไหร่
นี้เหรอ
ซักผ้าห้องซักผ้าใช่
2
โอ้ห้องคนเล็กเลย
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยแอร์เย็นจัด
อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ
เดินยากอะ
แอร์เย็นจัด
ตอนนี้-5แล้วค่ะ-6แล้ว
เฮ้ย
แอร์เย็นจัด
ผมได้ยินเสียงพูดอะไรอ่ะ ใครถืออะไรเข้ามาเปล่า
ไม่
เฮ้อไม่ได้ถือพี่
ถ้าเราปิดไฟแล้ว เอากล้องอ๋อนี่หันแล้วนี่นะเราปิดไฟแล้วเราออกไปลองดูไหมพี่ปิดให้หมดอ่ะ เดี๋ยวลองปิดไฟ อุ้ย
งั้นโยนมามันปิดประตูเองเหรอ
หนูปิดเอง
โอเค
ปิดไฟแล้วนะพี่นะ
Give us a sign.
ขอติดอุ้ยมันเขียนสมุด
จริงเหรอ
ใช่หรอ
เฮ้ยขอถ่ายรูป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 
ปอขึ้นมาขึ้นมาปอขึ้นมาชั้นสอง
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย โห
ตามมาตาม
มือหนูว่างมือหนึ่งด้วยว่ะ
พี่กิตอยู่กับหนูปะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ พอบอกให้มัน show us หรือ give us a sign มันก็เลยเขียนเลย
เหรอ
หา
show us
Dance บอกเขา dance สิ
แดนเซอร์
Dance with me free Wi-Fi
จึง จึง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 ร้องเพลงให้นางฟังด้วย
ไฟม่วงอยู่ไหนไฟม่วง
ไฟม่วงอยู่ที่แจง
โอเคมีอีกอันหนึ่งป่ะ
เขาบอกว่าให้ลองพูดว่า I want to see you
ไฟม่วงอยู่ ไหนอ้าว
I C เฮ้ยมันเดินผ่านเซนเซอร์ครับเดินผ่านเซนเซอร์ครับ
ไฟม่วงไม่ได้อยู่ที่แจง
เดินผ่านเซนเซอร์
แจงไปโยนไว้ไหนก็ไม่รู้
ไฟม่วงเหรอ
เซนเซอร์ในห้องนั่นแหละจุ๊บแจง
อยู่บนรถอันหนึ่งอ่ะพี่ไฟม่วง
ไฟม่วงหนูเอาไปโยนไปให้หมดแล้วนะพี่ ไฟแท่งม่วงนะ
ไม่ใช่ไฟแท่งม่วงดิเอาไฟส่อง
ไฟฉายม่วง
เอาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ปาเข้าเข้าเข้า
โหยคือแบบบ้านโคตรมืดเลยตอนเนี้ย
มันปิดไฟอันนี้ว่าเบเกอร์ป่ะ
หนูเป็นคนปิดเองอะ
เออ
เอา
มันปิดไฟใส่เรา ดีจริงๆ
I see you
ไอ
I want to see you เฮ้ยมันอ๋อตกไปโยนในห้องนะไปโยนในห้องเอา
เอ้า พี่มันดังสอง
ไปโยนในห้องโยนในห้องครับ
อ่ะโยนไปแล้ว
I want to see you
เหลือลงรถยังไม่ได้ไปเลย
Baby shark baby shark baby shark Hey
ได้เหรอ
มันเผื่อมันชอบเผื่อมันชอบ Give us a sign
อุ้ย
มันอาจจะไม่อยากคุยกับพี่กิต
จังเลย เฮ้ยทุกคนหนูเจอกระดูกมานี่หน่อยไม่มี กล้อง
Talk with me free Wi-Fi
นี่หนูมีหนูมีหนูมี
มานี่มานี่มานี่ห้องนี้ห้องนี้
หนูมีหนูมีกล้องหนูมีกล้อง
เท่าไหร่เท่าไหร่พี่กิต
ถ่ายรูปกระดูกเลยจ้ะข้างในห้อง
เอ้า
พี่กิตไว้ไหน
เวรกรรม
จุดกี่จุด
นี่ไงครับป่ะ
2 2 2
โอเคเอ็มไม่ต้องใช้แล้วปิดไปเลยพี่
เรียบร้อยครับผม
ขึ้นไหม โอเคขึ้นเก็บเลย
เก็บกระดูก
เก็บไว้แทน
นี่หนูเอาไปแล้ว ฮู้ฮู้ อ๋ออุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
นั่นไงเล่นเป็นน้อง
เล่นเป็นโนด้วย
เฮ้ยเล่นเป็นโน
เล่น
เฮ้ยพี่แจงหายว่ะ
เล่นเป็นโนถ่ายรูปถ่ายรูป
I'm scared Hello Give us a sign
เนี่ยตรงนี้จุกได้เอาอีกแล้วเข้าหลักการจุกอีกแล้ว
เออรอจุ๊กตรงนี้เลยอ่ะ
Hello
เฮ้ยเสียงเดินว่ะ
Scared เฮ้ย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 
ไรยัง
ถ้าเกิดมึงไม่ออกมากูจะขโมยจานบ้านมึงนะ
Hello
เออขโมยของเลย
พี่กิต พี่กิตเราใช้หลักสูตรเดิมพี่กิต
อะไรอ่ะ
พังของมัน
เอาดิเอาดิเอาดิ
พังของมัน
ขโมย ขโมย
โอเค
ไม่ออกใช่ไหมไม่ออก
เออ
เดี๋ยวดู
ใช่ไหม
ไม่ออกใช่ไหม
ไม่ออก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 
ไม่ออกไม่ออกไม่ออกขโมย
เออ
ไม่ออกมา
จาน
นี่นี่อาละวาดโยนของให้หมดเลย
ออกไม่ออก เฮ้ยเปิดประตูเปิดประตูมันไม่ออกมันไม่ออกพี่
นี่น่ะ เล่นตัวใช่ไหม
ไม่ออกขโมยจานน้ำแล้ว
ทิ้งให้หมด ไอ้ผีบ้าเอ้ยไม่ออกมาใช่
เออ เออนี่
ยังไม่ออกยังไม่ออกยังไม่ออกขโมยจานเอา
ไหม
Show yourself.
โยนออกไป
เล่นตัวมากมึงเนี่ย
ไม่ออกเหรอไม่ออกก็ขโมยไมโครเวฟมึงแล้วนะ
Show yourself.
ขโมย
ขโมยได้เหรอ
กาน้ำ
เออโยนทุกอย่างไว้ในบ้านเออ
หน้าบ้าน
เอาทุกอย่างขึ้นรถไหมพี่คล้ายๆการยกเขาอ่ะ
เออสวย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  เออนี่ขโมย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 
เราจะไม่ยกเขา ซ่อมเซิมมาแล้วเอาหมดซ่อมเซิมเอาไปให้หมด
เออ
เอาแม้กระทั่งส้ม
เอามา
เอาทุกอย่าง
โอ้พี่กระพริบแล้วกระพริบแล้วมันโกรธแล้วมันโกรธแล้ว
เอามาให้หมด เอามาให้หมดเอามาให้หมด
อย่าง
แค่นี้แค่นี้โกรธแค่นี้
ขโมย
มา
โกรธแค่นี้โกรธ
เธอเป็นโกรธเหรอเฮ้ยขโมยจาน
ออกมา
โกรธแล้ว
ขโมยจานแล้วโกรธ เล่นตัวดีนะไม่ต้องใช้
เออ
นี่นะคะคือภาพบรรยากาศการขโมยของผีนะเดี๋ยวขอถ่ายไปหน่อยนะแป๊บนึงนะหนึ่งสองสาม อ่ะค่ะนี่นะเราเก็บ
ขโมยของ งี่เง่า
Show yourself now.
เฮ้ยขโมยนี่พี่แจงนี่รีโมท นี่เปิดทีวี
เออ
เฮ้ยรีโมทไม่ได้รีโมทเปิดทีวีเอาขโมยไปด้วยขโมยด้วยมันจะได้เปิดทีวีไม่ได้
ด้วย เออมันต้องดู ทีวี
Give us a sign.
ไม่ต้องดูทีวี
เออทีวีไม่ต้องดูทีวีไม่ต้องดู
ไม่ต้องดูเลยบ้าเอ้ยเลมอนเหรอ
ทีวีไม่ต้องดู ไม่ออกมานี่โน้ตบุ๊กแอปเปิลโน้ตลูกมึงหายนะเว้ยมาแล้วเว้ย
เออเอาเข้าไป
เออ
สงสารผีนิดหน่อยนะคะ
เออ
อย่าหาทำน้องบอก
Show yourself please.
แต่ว่านะช่วยมันหน่อยไหมพี่มันอาจจะแบบว่าไม่ไหวจริงๆอ่ะ
เออเอาไม้กางเขนออกไปมันอาจจะกลัวเออ
เอาไม้เขียนออก เอาไม้หน้าห้องเดี๋ยวเอาหน้าห้องออกไม้เขียนโยน
ไอ้จอร์จกูช่วยมึงแล้วช่วยมึงแล้วมาออกมา
ได้เหรอ ต้องเจออ่ะ
เฮ้ย ไม่มีไม้กางเขนแล้วออกมาเหอะมาเหอะ
<laughs>
Come on.
คือจอร์จแม่งเป็นไรของมันวะ
Come on, Josh.
จอย
You a shy ghost.
ปีอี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 ปีแซ่บเลย
ถึงกับร้องอีปิให้แล้วนะคะ เขาบอกว่าเอาไม้กางเขนออกถึงเวลาสนุกแล้ว
กำยานอะกำยานออกยัง
ยังอ่ะ
อ่ะออกให้ด้วยอ่ะกำยาน
เอาออกไปอ่ะ
โอเค
ออกมาแล้วจอร์จออกมาฮัลโหล
อ่ะ ออกยัง
Josh, you can show yourself now.
อุ้ย
ถึงกับปิดไฟเลยอ่ะ
Come on
มันปิดไฟแล้ว
ทำไมเปิด
จอร์จ come here
Show yourself. <laughs> พวกพี่บูลลี่น้อง
มันไม่ออกมา
เฮ้ยมันมาแล้ว
โอ้
ตัวอะไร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 
เคียวถือเคียวถือเคียวถือเคียว
โอ้ยอย่าฆ่ากูเด้อว้ายวู้วู้วู้
ถือเคียวถือเคียวถือเคียว
จุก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 โอ้โห โอ้โหเดินคนใหม่เลยอย่าหันหลัง
เดินตามใครเดินตามใครไม่รู้เดินตามใครไม่รู้
อย่าหันหลังนานอย่าหันหลังนาน
เดินตามใครไม่รู้เดินตามใครไม่รู้เดินตามใครไม่รู้เดินตามโอปอเดินตามโอปอเดินตามโอปอ
ตามหนูมันจะฆ่าหนู
ส่วนพี่ตามผีอยู่ส่วนพี่ตามผีอยู่พี่ตามผีอยู่พี่ถ่ายกล้องไม่ได้
มันจะฆ่าหนู
ปรับจังหวะนี้
หนูตามพี่กิตหนูตามพี่กิตหนูถ่ายแล้วหนูตาม
พี่โอเคพี่
พี่กิตหนูตามพี่กิต
พี่ตามผีอยู่พี่ตามผีอยู่จังหวะนี้ครับผมจังหวะนี้วน
ติด
มันจะ
รอบที่สี่วนรอบที่ห้าครับผมจังหวะนี้ครับผม
โอ้ มันจะฆ่าหนู
โอ้โหผีหายไปแล้วโอ้ยใครตายครับ
เอาน้องปางตาย
แค่ติดโต๊ะนิดเดียวเองอะ ทำไม
พี่กิตถ่ายพี่ถ่ายสรุปปะ
ไม่รู้ ติด
ถ่าย
พวกพี่อะ
อ้าวเหรอ
พี่แต่เรายังไม่ได้รูปผีที่ชัดเจนเลยนะ
ไม่ชัดตรงไหนพี่ถ่ายชัดมากเลยนะ
ไม่ของพี่อะมันไม่เห็นนะทุกคนเห็นเป็นภาพดำๆปะอีกทีปะล่ะพี่กิต
จริง
ฮะเข้าไปไหนแกมันพี่ไม่มีกล้องแล้ว
ทีปะล่ะ
เออกล้องฟิล์มหมดแล้วนี่
เนี่ยเหลืออันนึงจะเห็นอยู่เนี่ย
กล้องอยู่ที่ศพหนูปะ
เหลือที่อยู่จุดหนึ่ง
กล้องถ่ายรูปนะ
เหลืออีกหนึ่งอัน
หนึ่งรูปอะนะถามจริงถามจริง
เอาอะไรครับทุกแกงมันออกมามันเอากระพริบตัวแล้ว
เดี๋ยวหนูถ้าพวกพี่จะเข้าไปหนูจะไปพากบอลให้
แล้วกล้องอยู่ที่ใครบ้างเนี่ยกล้องอยู่ที่ใครบ้างเนี่ย
ไม่สองเออไปหนึ่ง
ก็อยู่ที่พี่กิตคนเดียวอันเดียวเนี่ยภาพเดียวเลยพี่กิตต้องแบบการ
ไปที่ศพหนูอีกอัน
เฮ้ยเอามาทั้งสามอันนั้นมันไปไหนหมดวะ
ใช้งานของพี่กิตคือแบบ กล้องหมดโห เฮ้ยผีอะไรอ่ะผีหัวล้านอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ แป๊บ
EMF ดัง
แม่หนูถ่ายสวยป่ะพี่
อุ๊ยน่ากลัวมากเลยฉันเห็นกล้องแล้วแบบน่ากลัวน่ากลัวมากแม่อ่ะ
สวยไหมสวยไหมหนูถ่ายเองแหละ
ลืมไฟฉาย
พี่พังถ่ายหมดแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งนะรอก่อนนะ
ออกมามาเร็วมาเร็วมาเร็วแล้วกู
มันมาแล้วยัง
รอก่อน
ยัง
ยังพี่หนูดูอยู่หนูดูอยู่
รอก่อน
เอาละค่ะหนูจะพากให้นะคะเป็น
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วพี่กิตมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่กิตพี่กิตเอา
หนี
มาแล้ว
ไงพี่กิต
มึงมาอ้าว
ไปไหนไปไหนมันขึ้นข้างบนพี่กิตมันขึ้นข้างบนมันขึ้นข้างบนมันขึ้นข้างบน
ตึก อ้าวไอ้ห่าหอยหลอด
ทุกคนสู้ๆนะ
กูอยู่ ข้างล่างลงมา
พี่กิต
ปางมาดูนี่มันลงมาเปล่าปางมาดูมันลงมาเปล่า
ล้มล้มล้มหัวใจเต้นหัวใจเต้น
อ๋อมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วจังหวะนี้
พี่มาแล้ว
มาแล้ว
จุกจังหวะนี้
หลังพี่หลัง
จุกครับวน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 
หลังพี่
ครับวนครับวนครับ
หลังพี่ หลังพี่
วนวนวนวิ่งวนวิ่งวิ่งวนวิ่งวน
พี่กิตช้าพี่กิตช้า ตอนนี้ผีกำลังจะจับแล้ว
โอ้โยนกล้องทิ้งโยนกล้องทิ้ง
ผีหนี ผี ผี
จังหวะนี้โยนกล้องทิ้งครับ
พี่
ขึ้นข้างบนดิขึ้นข้างบน
ผม อ๋อวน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 ครับผมวนวน
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
วน
ชั้นสองเลยพี่ชั้นสองเลย
วนซ้ายวนซ้ายครับ วนซ้าย
วนอยู่นะ
วน
ชั้นสอง
พี่ตอนนี้
ซ้ายครับ
เลย
วนอยู่
วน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 ไปวนไป
มันจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ได้แล้ว
วนไปวนไปวนไปฮะจังหวะนี้วนครับวน
จับพี่
เก็บเลยพี่
เอา
แล้ว
อะไร
โอ้โหวนแล้วจังหวะนี้วนครับวน
โอ้ยโอ้ยใกล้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 
วนซ้ายวนซ้ายไป
ไปหลังพี่กิตแล้ว
เอาวนซ้ายไปวนซ้ายออด
เร็ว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  พี่ Jubjang พี่ Jubjang ระวังพี่ Jubjang ระวัง
โอ้
หายไปแล้ว
วิ่งตามอีก
โอเค
ไปแล้ว
โอเคได้รูปแล้วกูออก
ว้ายเหนื่อยดิมึงเหนื่อยดิกูกลับแล้วกูกลับแล้ว
โอ้โหพี่แล้วหนูอ่ะอยากจุกอ่ะ
หายไปแล้วพี่หายไปแล้วหายไปแล้ว
ว้ายผีเหนื่อยกลับบ้านแล้วกูกลับแล้ว
พี่ไปจุกต่อเหรอ
โอ้โหจะเข้าไปหรือ
บ้าน บ้านกลับบ้าน
เข้าไปไม่ได้แล้ว
ตอบยังตอบยัง
ตอบแล้วเดมอนครับ
โอเคพี่คือ
ดีมอนค่ะดีมอน
ตอบเรียบร้อยค่ะตายเรียบร้อยด้วยตอนนี้
เดมอนนะคะทุกคน
เซ็งอ่ะ
อดจุกอ่ะอดจุก
ฟาวหนีฉันเฮ็ดยัง
เซ็ง
<laughs>
โอ้โหได้
เย้
35เองอ่ะ
เดมอน
เอ้ย
ตบมือ ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน